สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนนะครับผมปอมเอง นะฮะวันนี้หาแต่เรื่องเป็น อี พี ที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่เคยนับ อี พี สักที นะครับขณะนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับหกโมงเช้า เออ วันนี้ มี เอ่อกิจกรรม หลายกิจกรรมมากนะครับที่ชนกัน นะฮะเช้านี้กำลังจะเดินทางไปที่ เอ่ออำเภอบ้านเชียง นะครับผมไปทำงานเช้านะครับวันนี้มีสามงานชนกัน นะฮะแล้วก็เดี๋ยว เอ่อตอนบ่ายๆเนี่ยนะครับก็จะมีภารกิจนะฮะไปรับ พี่แดกร็อกไรเดอร์นะครับแล้วก็ พี่ๆ Silly Fools นะครับวันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับที่ร้าน ทูซิตนะฮะตอนเย็น นะครับแล้วก็ช่วงสายๆประมาณ ค่ำๆสี่โมงเย็นผมก็ต้องไปเซตหน้างานที่ ธนาคารธอส นะครับผมโอ้โหนี่สามงานมาดูกันว่าจะแยกร่างยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ บ้านเชียงแล้วนะครับ นี่คืองานภาคเช้าของเรา นะฮะวันนี้มีประกวดทำต้มไก่ด้วยนะครับ กำลังเตรียมของกันอยู่เลย เดี๋ยวมาดูกันทั้งวันนะฮะว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินแล้ว มารับ Silly Fools แล้วก็พี่แดกครับ รถร้านพี่จะเข้าโรงแรมก่อนปะหรือไง ไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวรอผมข้างหน้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอพี่แดกแป๊บหนึ่ง เจอพี่บอยโลโมโซนิกด้วยนะครับ พี่แดกออกมาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับ พี่ลาบสวัสดีครับ พี่ปอมสวัสดีครับพี่ลาบสวัสดีครับ
โอ้ยเจอกันเป็นชาติ
ไม่ได้เจอกันประมาณ
ชาติหนึ่ง ครึ่งปี
ครึ่งปีเพราะงานพี่โอผมก็ยังไป อ่ะฮะ โอเค นี่ก็ถ่าย vlog อยู่ โอเคหนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
สบายดีนะเรา
นี่ลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยววันนี้มีสัมภาษณ์วิทยุด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อย เจอกันที่คลื่นนะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปรอพี่แดกกับพี่ลิมนะครับอยู่ที่โรงแรมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป คลื่นวิทยุกันนะครับวันนี้คลื่นแรกนะครับบ่ายสองครึ่ง นะครับอ่ากิฟไม่ใช่สิเออใช่ GiftAngel นะครับ เก้าสิบห้าจุดห้านะฮะ GiftAngel นะครับแล้วก็บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ เอ่ออสมทอุดรธานี เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับแล้วก็สี่โมงครึ่งนะครับที่ KiisFM เก้าสิบจุดเจ็ดห้า อุดรธานีนั่นเองนะครับผมก็เอ่อถ้าจะบอกว่าฝากฟังก็ไม่ได้สิเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันจะลงแบบสุดท้ายนะฮะมันลงหลังหลังอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะ ดูไลฟ์สดเอาย้อนหลังเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศมาฝากตอนนี้กำลังไปที่โรงแรมนะครับพอดี ว่า ทางร้านเนี่ยนะครับ ทูซิตเอารถตู้มารับนะครับแล้วก็มีกระโปรงกระเป๋าอะไรหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเจอกันโรงแรมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ GiftAngel แล้วนะครับผม พา
ครั้งที่สองมาครั้งที่สองครับ
<laughs> พาพี่
จำได้
พาพี่แดกมาสัมภาษณ์วิทยุนะครับ แล้วก็พี่ลิมด้วยนะครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวมี คลิป บรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ มาให้ได้ดูด้วยนะครับ
อยู่อุดรกี่วันพี่
วันเดียวครับ
พรุ่งนี้กลับ ของ Silly Fools นะครับแล้วก็ของพี่แดกแบบเต็มๆเลยนะครับที่ เก้าสิบห้าจุดห้า ครึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษในรายการด้วยนะครับที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับกับทั้งสองศิลปินนะครับที่จะมาพูดคุยกันแบบ Exclusive ครับที่ เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับวันนี้ต้อนรับพี่แดกแล้วก็พี่ลิมจาก Silly Fools ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ครับทักทาย
ทั้งคนที่ดูทั้งคนที่ฟังอยู่นะครับสวัสดี
เปลี่ยนแปลงวงกันครั้งใหญ่เลยได้ประมาณสาม สองถึงสามปีแล้ว สี่ปีใช่ไหมนะฮะตอนนี้ได้ได้คุณลิมนะครับพี่ลิมจาก Silly Fools มาร่วมเขาเรียกว่าเป็นนักร้องคนใหม่ อ่ะฮะต้องถามความรู้สึกก่อนแล้วกันคำถามนี้เนี่ยมีหลายๆคนฝากถามมาว่าเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมเขาเรียกว่าร่วมวงกับวงดนตรีระดับตำนาน
เสร็จจาก GiftAngel แล้วนะครับตอนนี้ มาต่อกันที่อสมทอุดรธานีนะครับ สามโมงครึ่ง ลูกพี่หิว ลูกชิ้นเลย ตอนนี้รอ เข้าคลื่นนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า อสมทอุดรนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ในอดีตกลับมาย้อนทำร้ายตัวเรา ซึ่งเราก็อาจจะเป็นคนไปเติมเชื้อไฟอันนั้นเอง เปรียบความรักมันเหมือนเหมือนกองไฟอะฮะ สิ่งที่เราไปเติมมันคือลม
อืม
ลมมันทำให้ไฟจะติดก็ได้ แต่ถ้าลมมันก็ทำให้ไฟดับได้ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราเราจะเติมมันแบบไหน
โอ้
ใช้คำนี้ครับ ลมเป่าไฟครับ
โอ้ แล้วทำไมถึงอยู่ดีๆขึ้นมาเป็นเพลงนี้ลมเป่าไฟ
อ่าจริงๆแล้วอ่า ต้นไอเดียตอนแรกมันมาจากช่วงโควิดเนี่ยฮะ ช่วงที่มันเริ่มระบาด
ค่ะ
รอบข้างเขามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิต รวมถึงปัญหาชีวิตครอบครัวด้วย หลายๆอย่างความเป็นอยู่หลายๆอย่างที่เคย
อืม
แม้แต่ความตั้งใจหลายอย่างที่เคยวางกันเอาไว้ พอพอชีวิตมันเริ่มหยุดงานการเริ่มหยุด มันจะมีปัจจัยภายนอกทำให้ชีวิตคู่เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ซึ่งก็
อืม
ซึ่งมันก็แล้วแต่แต่คู่นะฮะแต่ว่าเราก็หยิบประเด็นตรงนี้ขึ้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ KiisFM นะครับ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า นะครับ อยู่กับคุณแม่ คุณแม่นั่งสวยๆหน่อยสิ <laughs> รอสัมภาษณ์คลื่นสุดท้ายนะครับ
อันนี้คือการเปรียบเปรยของชื่อเพลงนี่คือที่มา
มันเป็น ใช่ครับมันเป็นมุมมองฮะจริงๆเพลงเนี่ยมันไม่ใช่มุมมองสำหรับคนที่ทำออกมาอย่างเดียวหรอก
อืม
คนฟังก็มีมุมมองของเขาได้
ไปตีเป็นอีกแบบได้
ผู้กำกับมิวสิกวิดีโอก็มีมุมมองของเขาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เนาะพูดในมุมมองของมิวสิกวิดีโอก็คือความรักที่แบบเหมือนสร้างมาด้วยกันสุดท้ายไปด้วยกันไม่ได้
จริงๆแล้ว เอ็ม วี นี้ผู้กำกับมองแตกต่างกันนั้นนะครับอ่าจริงๆก็เป็นรุ่นน้อง
อ๋อ อ๋อ
เป็นอดีตสมาชิกโปเตโต้
อ๋อ
พี่โน้ตพี่โน้ตชื่อพี่โน้ตพี่โน้ตโปเตโต้
อ๋อค่ะ
มาทำให้
ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมนะครับ กำลังจะออกไปที่ ร้านทูซิต นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาฝาก ทุกคนให้ได้ดูด้วยนะครับ เอาละ ตอนนี้เราอยู่ที่ทูซิตแล้วนะครับ พี่ๆก็ standby นะฮะ รอที่จะเล่นคอนเสิร์ตนะครับ สี่ทุ่มยี่สิบ ตอนนี้บรรยากาศก็ คนก็ค่อนข้างเยอะ มากๆนะคะ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตมาฝากด้วยนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยว ติดตามได้นะครับผม เดี๋ยวกินข้าวแป๊บ อ่าอยู่กับพี่แดกนะครับ
อ๋อ
วันนี้ เล่น ทูซิสใช่ไหมครับพี่
เอาไม่ใช่สองห้าหนึ่งห้า
เฮ้ยดูซิดูซิ
สองห้าหนึ่งห้า
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับนะครับถ่ายได้นะครับ อายุยังไม่ถึง น้องอายุอายุยังไม่ถึงนะครับ
ยืนดูข้างนอกนะ
ฝากช่อง YouTube พี่แดกด้วยนะครับ ยังดีที่มีแดกนะครับ ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวพี่แดก
คลิปใหม่เรื่องผี
เรื่องผี
ฮาเลยดูตัดต่อฮา
เดี๋ยวติดตาม
มีหลายเรื่องมีหลายอันมีหลายอัน ถ่ายไว้เยอะสต็อกไว้อยู่
โอเค ติดตามนะครับ เดี๋ยวมีภาพบรรยากาศพี่แดกขึ้นโชว์มาฝากด้วย ตอนนี้ก็เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้ว นะครับกับพี่พี่ซิฟรูแล้วก็พี่แดก ปุ๊บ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 ให้เห็นแป๊บเดียว นิดเดียวพอ นะฮะจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ จุ๊บจุ๊บ